ผัวข้าใครห้ามแตะ เมื่อวานนี่อันยายส้มเฮ็ดคลิปกินข้าวกับผัว มันนี่มีอีห่าอันหนึ่งมันมาคอมเมนต์ด่าผัวยายส้ม ไอ้ฝรั่งขี้นกแดกอะไรสกปรกพะนะแต่ยายส้มลบข้อความไปแล้วเพราะว่าบ่อยากให้ผัวยายส้มเห็นไงคันผัวยายส้มเห็นเพิ่นสิบ่สบายใจ เพิ่นสิเครียดเพิ่นสิเครียดแล้วเพิ่นสิคอมเมนต์ด่าโต้ตอบไง ยายส้มก็เลยลบคอมเมนต์ไปแล้ว เออ ฮู้ได้ยังไงว่าผัวกูเป็นฝรั่งขี้นก แดกของสกปรกปะทิโถมึงได้แดกดีคือผัวกูบ่เดี๋ยวนี้หึมึงมีเงินคือผัวกูบ่ หึมึงมีเงินเป็นพันพันล้านคือผัวกูบ่ เออ มึงมีบ่มึงแน่จริงนะมึงเปิดเฟซออกมาเป็นแบบคือกูเลยนี่ออกเปิดเฟซมาเป็นสาธารณะเลยนี่ เออแน่จริงอ่ะ มึงแน่จริงนะเปิดเฟซออกมาเป็นสาธารณะเลยมึงบ่ต้องมาแบบว่าอัน ตั้งเป็นอันเฟซบุ๊กอันเฟซบุ๊กปลอมเฟซบุ๊กอันพวกอันมิจฉาชีพอันเพจผีน่ะมาคอมเมนต์ด่าหรอกด่าทุกคลิปแล้วอีห่านี่มันอีห่าหรือบักห่าบ่ฮู้สงสัยเป็นแม่หญิง สิบอกให้เปิดเข้าไปในโปรไฟล์มันน่ะมันเข้ายังบ่ได้มันบล็อกไงมันบล็อกโปรไฟล์มันบล็อกอัน เพจบล็อกช่องมันน่ะมึงสิบล็อกหาสแต็กแต่ถ้ามึงแน่จริงอะเออสิบอกให้ กูฟ้องมึงได้เด้กูสิฟ้อง บอกกูบอกให้ทนายจัดการให้ก็ได้เด้สิบอกให้ แม่มาด่ากูเออมาด่ากูมาด่าผัวกูว่าเป็นฝรั่งขี้นกแดกของสกปรก สกปรกที่ไหนมันของกินแสบนวดร้านอาหารเขาเห็นให้ย่างสะอาดสะอ้าน กินกับแบบนี้มันเลยยากเป็นผู้ดีรอก็รอรวยก็รวยเฒ่าก็เฒ่าผัวกูน่ะนะห่วย มึงหาได้คือกูบอกโอ้ไอ้พวกตัวอิจฉาพวกเพจผี เพจผีเพจปลอมพวกนี้ พวกบ่กล้าสู้หนาถ้ามึงเก่งจริงนะมึงเปิดเป็นสาธารณะเนี่ยเปิดเป็นสาธารณะคือกูเฮ็ดคือกูมึงเฮ็ดได้บ่นี่มึงเฮ็ดได้ก็แค่เขามาด่าเขาเขามาอิจฉาเขาเขามา ห้องอย่างเขามาดิ้นตายทวดทวด คันมึงเครียดหลายมึงเหลียใจหลายมึงซ้ำก่อนครอบครัวหลายมึงก็ก้มกัดแปดก้นกับขลำมึงตุยโลดมันดับโคตรดับแนวมึงไปมึงก็ต้องมาแบบว่าก่อกวน ไอ้พวกมีปมด้อยพวกมึงน่ะมีปมด้อย แล้วอีกคนคือกันโอ้ยเดี๋ยวนี้อ้วนขึ้นนะเด็กอ้วนจังก็กูแดกกูก็อ้วน เออแต่กูบ่แดกกูก็จ่อย แต่ผู้ลังคนเขาไม่ได้แดกเขานะเขานั่งดมกินสิเขายังอ้วนอันนี้กูแดกนี่กูแดกกูก็อ้วนเป็นธรรมดา นี่นมกูก็ใหญ่นี่เห็นบ่นี่ เออกูไม่ได้นั่งดมเอาดิ บ่เห็นกี่ผู้ลังคนเป็นนั่งดมอยู่เพิ่นก็ยังอ้วนอันนี้แดกบ่อ้วนมันหูไปที่หลังบ่คือมึงดิ บ่มีสิแดก จ่อยแข็งแหงอยู่หั่น ละงึดละงอ มาว่าเขาอ้วน บ่มีมารยาท ก็อ้วนก็อ้วนนะ มันอ้วนที่กู มันอ้วนที่กู มันไปหนักที่มึงไง เข้าใจปะ เออ ก็กูแดกเนาะสูเนาะ กูบ่ได้นั่งดมเอาคือสูเนาะ อันนี้นั่งดมเอาอยู่อย่างตั้งแต่แนวกินมันหมด อันนี้ของกูนี่สวบเลยเด้ สวบมันหมด กูก็ซื้อมากินใหม่ จบ กูก็เลยอ้วนว่ะ เออ แต่กูอ้วน อ้วนแบบสวย อ้วนแบบน่ารัก แล้วแบบมีอีกหนึ่งคือกัน ยายชมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยสิบอกให้ แต่ว่าคันคอมเมนต์บ่ดียายชมก็สิลบ คันพอกระเทินยายชมก็บ่ลบ ยายชมก็ตอบไปแบบขำๆ เออ ตอบไปแบบขำๆ แล้วก็ไปเฮ็ดคลิปด่าเอา มันจั่งได้เงิน นี่เขาเอิ้นคนฉลาด เออ เฮ็ดคลิปด่าเอามันจั่งได้เงิน แต่ผู้ใดว่ายายชมแบบจั่งซั้นจั่งซี้ ยายชมก็ตอบข้อความมันไปขำๆ แต่ว่ายายชมก็สิมาเฮ็ดคลิปด่าเอา ว่า อุ้ย เสียงแก่จังซั่น เอา ก็กูเฒ่าแล้วสู กู 54 ปีแล้วนี่ มึงสิให้กูเสียงคือเด็กน้อยซั่นติ กูเฒ่าแล้วเด้ กูบ่แม่นเด็กน้อยเด้ เสียงมันก็ไปตามกาลเวลา มึงบ่เห็นโคตรพ่อโคตรแม่ ปู่ย่าสังกะสี พ่อแม่มึงติ ไปเบิ่งติพ่อแม่มึงเวลามันเฒ่า โคตรพ่อโคตรแม่มึงเวลามันเฒ่าน่ะ มันก็เสียงเฒ่า เออ มันก็เสียงเฒ่าเป็นธรรมดา เวลามึงเฒ่ามึงก็เสียงเฒ่าคือกัน แต่ว่าอย่างมึงนี่ล่ะ กูย้านมึงบ่ได้อันตุยเฒ่าอยู่ มึงสิได้ตุยหนุ่มนี่ เห็นบ่ มึงสิได้ตุยหนุ่มนี่ เห็นบ่ บ่ได้อยู่ฮอดเฒ่าดอกมึงน่ะ อยู่ไปก็โลกโลก เห็นบ่ ตุยๆ ไปซะ มันรู้แล้วรู้รอด พุ้น อยู่สี่แยกสามแยกพุ้น ตุยๆ ไปโลดสู คนแบบนี้ อย่าให้มันอยู่โลกโลกเด้อ กูละงึดละงอ เฮ้ย อยู่ดีบ่ว่าดี กูละงึด เฮ้ย